อยู่ตรงไหนนกอะ มาหาพี่หน่อยเร็ว นั่นนั่นโอ้โห ตัวเบลอเบล่าเลย อยู่ทางไหนอะลูก ไหนอะไปดูสิตัวเบลอเบล่าเลย โอ้ตัวใหญ่มากเลยนกอะ ไปดู เดินไปดู ไปดูสิ ไปดูสิลูกไป ไปทางโน้น หนุ่มไปดูตรงโน้นเลยเร็ว ไปดูทางโน้นเร็วเร็วเร็ว หนุ่มมาอีกแล้วลูก หนุ่มนกมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วอ้าว เข้าบ้านเหรอ เข้าบ้านเหรอ อ้าวแล้วเข้าบ้านเหรอ เข้าบ้านไปละ นั่งลง นั่งลง นั่งลงนกไม่มาแล้วนกมันเบื่อลูกแล้ว หันตูดหันตูดหันตูด ไหน <laughs> จ้าเอ๋ จ้าเอ๋กัน จ้าเอ๋